การแข่งขันวอลเลย์บอลยังคงเข้มข้นไม่น้อยนะคะในเวลานี้เหล่าคนดังวงการบันเทิงก็เกาะติดการแข่งขันของทีมสาวไทย ล่าสุดเมื่อคืนนะคะที่ผ่านมาทีมชาติไทยพบกับบราซิล สาวไทยทำอย่างเต็มที่ก่อนที่จะแพ้ไป 1-3 เซตนั่นเองค่ะหนุ่มป้อง ณวัฒน์นะคะก็ได้วิดีโอคอลส่งกำลังใจให้กับนักตบลูกยาง อย่างสาวบุ๋มบิ๋มชัชชุอร พร้อมกับข้อความเชียร์สุดกำลังว่าได้มาเซตหนึ่งแล้ว สู้ๆนะเธอทุกคนเลย นี่ขนาดเจอบราซิลนะเนี่ยเล่นดีมาก ด้านพระเอกอย่างคุณเกรท วรินทรนะคะที่ส่งเสียงหวีดเชียร์ดังลั่น พร้อมถ่ายรูปคู่สาวๆทีมชาติไทยผ่านหน้าจอ จนถึงขั้นที่บางจังหวะเจ้าตัวถึงกับกระโดดตบตาม โดยเกรทนะคะก็ได้เผยข้อความส่งให้กำลังใจให้กับนักตบลูกยางสาวไทยว่าเก่งมากมันมากนิดเดียว อย่างไรก็ตามสำหรับทีมชาติไทยนั้นได้ลงเล่นไปแล้ว 11 เกม ชนะ 5 แพ้ 6 ยังมี 15 คะแนน รวมถึงยังมีลุ้นในการผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ โดยนัดต่อไปเกมสุดท้ายของรอบแรกนะคะจะพบกับอิตาลีในวันนี้เวลา 20:30 น.ทีมข่าวขอส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมนักตบสาวชาวไทยด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ